Right, it's the breakdown.
สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมนี่คือรายการดาวิลเต็ม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Payday The Sian นะครับผม
แคสเกมแต่กูด่า
ลากมาลากมา
คนในเกมอยู่นะ
เอา easy พอนะครับ
เอ้ยโก้
เนื่องจากเพิ่งโดมาสดๆเอาตัวละครอะไรดีลาดัลลัสฮอกตันวูฟเชน
อ้าวไอ้ฝั่งมัน
เอาอะไรดี เอา
ปิดไมค์พวกกูไปดิ
ไม่ต้องปิดอะ เอาดัลลัสแล้วกันนะครับ Play with Team AI อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยมาเห็นดับเบิลหายไปแล้ว
เอาอะไรดีครับเอาด่านแรกเลย
ระหว่างอ่ะ
ถ้
อันนั้นโอ้ ว่าแล้วสัตว์
าเล่นแบบว่าเล่นพลาดอะไรอย่างงี้ก็ ถ้าแบบว่าตายหมดเลยผมก็จะปิดรายการนะครับ
เด้เด้
อีมีปืน ก็เวลแรงก็อย่างเงี้ยแหละ
All right, guys, listen up. Good news and bad news.
2.5 PM ดาวน์ทาวน์
We got a go from our insider.
ที่
He hid the thermite and a drill in the server room, but he bailed.
First World Bank นะครับ ธนาคารแบบโลกแห่ง
The bank manager's got the key card to get in there.
แรกอะไรไม่รู้
Let's get it on.
อี เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะมาได้เล่นนะครับ เกม
ฮะ
ไม่มีอะไร อย่างนี้ก็
เออ
ต้องไปดูรอบๆก่อนนะ
Okay, we've got the vault to the left and the server room upstairs to the
ใครเล่นเป๊ป วะ
ไอ้พวกนี้มันก็ติดฮอนนะครับ
right. Gotta find the bank manager.
ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันบ้า
เกมขอ
ใครเก็บอะ
ฮอนอยู่นั่นแหละ
ผัดนี่เดี๋ยวก่อน
อะไร
ก็บอกว่าขอใส่ขวด
เอาไว้บอกว่าใส่ขวด
เออ
ไหน นี่นี่
เฮ้ย AI ไปอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยไปหากล้องวงจรปิดดิลูก
รู้สึกวันนี้เหมือนเป็นผู้เล่นให้คีย์บอร์ดไงก็ไม่รู้ ตั้งแต่เช้า
นี่ดูบรรยากาศรอบๆหน่อย
โอ้โหเอ้
บอกว่าอย่ามาอยู่ตรงนี้
รอท่าสาม ไอตัวดึงอ่ะขอดีๆหน่อย
มันไม่ดึงแล้วมันบอกเพื่อนมันละ
เราต้องดูรอบๆก่อนนะครับ
ดึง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 ไปดีสัตว์
ต้องมาดูก่อน
Get the bank manager. It's high time I get it. Yeah, you deserve that one. You sure did. Yes, me.
ดึงดิ
เนี่ยดูหน้าแต่ละคนเลย
กับเพื่อนกูครับ
เดี๋ยวเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า เจอแล้ว
เออ
มาแล้ว
มาถูกตัวไหมเนี่ย วิ่งอะนะกูวิ่งอะนะ
The area
ไอ้เหี้ยไม่ถึง
Location the guard
เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับ
เกมเอาได้บ้างถ้าไม่เอากูจะปานะกูจะล้านะเกม
ร้อยครับร้อย
ลงอ่ะ
ต้อง
กูของ
อิงกล้องก่อนนะอิงกล้องก่อนนะครับ
อีกนิดเดียวโอ้
เฮ้ย
ไม่ทันไม่ทัน
เกม
ยิงยิงจัดไป
ไม่ทันไม่ทัน
จัดไปไปรุ่น
แล้วทำไมล่ะครับเพื่อนกูอะ
เกรียนครับ ตบตบเลย
มึง
ร้อย
เฮ้ยเต่าปิดไมค์กูก่อนได้ไหมกูจะด่า
ทำไมอะ
จะด่า
ด่าใครด่ามาเลยไม่ต้องกลัวนะ ตบตบเลย
ดูมึงเล่นดีโถปลาก็ไม่โดนกูเห็นไอ้สัตว์แต่ปลาลัดแต่ปลาไม่โดนเก็บไปเลย
เอา
เก็บไปเลยครับเก็บไปเลย
อย่ายิงเลย
เก็บกูเก็บนะ
ต้องขึ้นนะต้องขึ้นไปเก็บ
เออ ปลาก็กาก
นี่กูเก็บนะ
ช็อตก็ช็อตไม่โดน กาก
On the ground,
จากนั้น
มึงจะดูตัว
everybody.
ต้องมาอยู่ตรงนี้
เองบ้างดูกากที่ผ่านปลาไม่โดน แต่ว่ากูลาก็กูลาจริงๆกูยอมรับกูลาทำไมอ่ะ
ไปไหนครับ ไปไหนอะ ไปไหนดีวะ
ไม่ใช่พวกไอ้ที่ไม่บอกว่าลาดแต่บอกว่าไม่ได้ลาด
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอโจทย์แล้ว
วันเลยมึง
ทำไมมึงไม่ดึง
Down, everybody!
ดึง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 หน้าหน่อยดึงหน้าหน่อยโอ้ย
Okay, I got the key card. Let's get the drill and the thermite.
ไปตามที่มันบอกนะครับมา เราอยู่ข้างบนกำ
เอาดึงดิไอ้สัตว์ตัวดึงไปไหนล่ะ
อย่างนี้ต้องซอยแหละ
ดึงก็ไม่ใช่ว่าจะดึงโดนนะเว้ยดึงว่าว
อื้อโอ้ย
เป็นไงคือไอ้สัตว์
อะไร
ไม่มี
เอาของนะ
I got the drill and one can of thermite.
มาดีอาเรีย
Someone pick up the
อ้าวเอ้ย
เกมไปเกมไปได้ไหวบ้าไหวบ้า
extra can of thermite.
ไม่ถึงตีเหอะไม่ถึงว่ะ โอ้ยโอ้ยบอมตีบอมตี
ต่อไปห้องดีอาเรีย
อัพเลย
กระโดดเลยไปง่ายๆไป
อีกับเพิ่มมานานแล้ว
กับอันติแล้ว
นั่นไงสัตว์
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
เว้ย ในฮาวในฮาวยังจะมากลับมาลาดนะ ในฮาวกลับมาแจ้ เรียน
ก็มาช่วยกันเยอะๆ
เขาไม่คุมเพื่อนเหรอครับไออารูน่าเพื่อนคุณโดนไล่อยู่อ่ะ เพื่อนก็ไม่มีแทนจะมาคุมช่วยเพื่อน
อะไรโอเค
เดินหนีโอ้โห
Get down, people.
ที่มีคนภาพ
Everybody down on the ground.
ไปได้
ไม่ใช่เฮ้ย
เอฟ ไม่ทัน โอ้ยแมนตายอ่ะตายอย่างเงี้ย
ไปไหนช่วยหน่อยไป
เพื่อนโดนกูเห็นมึงวิ่งก่อนเลยแทนจะไปคุมข้าง
Snipers! Away from the windows!
ๆคุณใช่ปะ
Drill's in place.
กูเพิ่งใช้เป็นนะ กลับไปตายปะ
ใส่หมูแค่นี้ฮะ กลัวอะไรฮะแหมเดินก่อน
ร้อย
โอ้ยอันตีหมด ยังไม่ได้อันตีเลย
เห็นเธอมานานละไม่ไหว
นี่ ไอ้สาวที่กูรับเลย ปักวานนอนหวานหน่อย
เฮ้ย เดี๋ยวเว้ย มอบมอบดิวะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวโดนเจอ
เอ๊ะ
มอบมอบ
On the ground.
เดี๋ยว
แมนโคตรหก
ไอ้ฮาวหนีไป
หกซะงั้น ดีครับ
กะลีหนีไป
เดี๋ยวเจอทหารละ มา
เอ้ยอีมาเก็บรูนดิ
ควร
ทหารละต้องเจอทหารเลยวะ
อาหารส้มต
มามุกนี้อีกแล้วครับพี่น้อง เราชนะไปปิดสัญญาณนะปิดสัญญาณ โอ้ยอย่าเว้ย
ำไม่ห้าว โหด
อี ดูปากหวานเทว่ะนี่พี่เป๊ปทำอะไร ไม่เป๊ป เป๊ปเดินเลย
ดูที่ฟุตเทจแล้วแล้วแล้ว แล้วแล้ว
Come on, come on.
เช แล้วแล้วแล้ว เสร็จแล้วเว้ย
จะวางทับมาทำเตี่ยอะไรเนี่ย
ไม่มึงอะดูนะครับ
เจอหนีเว้ยหนีเลย ว่าไปอะไร
ว่าหวานกูถาวร
ปืนตกนอกปืนนอกปืนตกนอกปืนตก เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยอะไร
แต่โอ้ อย่าหนี
หนีหมดแล้ว
มีลูน
มาแล้ว
หวานอยู่ไม่กลัว
แมนโคตรโหดอะแมนยังสดอะ
อย่าสดเยอะ ตา
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ตูจะชอบเป้าบ่อยมาก เลย
โอ้โหโดนตัน นี่ เหี้ยแจ็ค ตายบุย
Get down! Get down on the ground, everybody!
เดี๋ยวมันมาตัว อ้าว
ก็บอกตูม
ยังไม่ได้คิวเลยกู
ไม่ได้โม้นะครับไม่ได้โม้นะครับนี่ปล้นธนาคาร ไม่ได้อยากโม้นะครับแต่มันจำเป็นนะครับ
อะไร
นี่
ส่วนแฟนเป็นคนขี้มงขี้งก
sniper ที่เห็นว่าบ้านนายครับแล้ว
H H
sniper
แม่ไปทำงาน
หวาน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 
ว่ามันทำอะไรก่อน
ไม่ใช่ อี แต่กูวางได้แล้วไหน
นี่มาปกติครับก็ต้องเอา
ดีดี
พกไปบูนะครับ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ตู้
โอ้ยกูไม่ได้อะ
รู้จักว่าจอนชาวไร่เคยดูเปล่า
แม่งเห็นเหรอวะ
จอนชาวไร่เป็นชักว่าวไม่ใช่เหรอ
ใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย reload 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 อย่าดิ้นไป ส่วนกันหยุดแล้ว
มีคนบอกว่าป้ายโลลา เยอะมาก
I could sure use a medic bag. Anyone got one?
You roughed up, my friend.
ขึ้นมาขึ้นมา ละลา
โอ้ยเกือบตาย
ลา ทางกระจก นี่จากว่าวนะ
ไม่ตายด้วย
ไม่ตาย
The drill's done. The doors are opening. Choppers!
ใครเข้ามาเนี่ย
เคลียร์ sniper ก่อน
แอร์ฮอส ไม่ต้องมาพิมพ์เลยนะพี่นนท์
โอ้ตาย
โดนแม่งตีตาย
อะไรพี่คนพูดนะคนพูด
Aren't we done with them yet?
เออได้ได้อย่างพี่อย่า พี่นนท์ให้เข้าทีเอสเปล่า เอ้าไม่รู้อ่ะเห็นพี่เล่นอยู่เลยไม่อยากไปรบกวน
ไม่อยากเข้า
นี่เก็บไป
เข้า
ได้ได้ได้
กูปักวะ
ชวนพี่เดี๋ยวผมจบตอนนี้ก่อน
I'm on it.
ไม่จบครับ
All right, it's burning. Get out of this room, fast.
ครับ เข้ามาก็ห้องเกย์เลยไอ้เชี่ย โอ้พี่ผมดูก็รู้แล้วพี่ มีมันมีออร่าเกย์เข้ามามันก็ดูรู้พี่ <laughs> ครับครับ
ลากสิครับ ลากสิครับโอ้ ว้าวนี่
Just a couple of minutes left.
แมนมึงว่ากูลาดเยอะไหม
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วกูไม่ได้เลยตัดออกโปรเทคแม่ง
จะเป็นเพราะอะไรเนี่ย
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วเตรียมปืนเตรียมปืน
Right on the money.
ต้องวอนเลย
แมนมึงว่ากูลาดเยอะไหม
ได้
แมนครับมึงได้ยินกูไหมครับ เวลาถามไปดีว่ากูลาดไหมสัตว์ตอบ เวลากูไม่ลาดแต่จะเอา
โอ้ยแฟมไอ้สัตว์โอ้เกาะเวอร์เลย
มันโหดมากกว่าเลย
ไม่ไหวเกาะจัดเกาะจัด เห็นตัวเล่นมาดีกว่าเล่นตัวเก่าซ้ำๆมันก็เบื่อเบื่อ
สมควรที่มึงคิดอะ
Look out! They're coming from the elevator shaft!
โอ้ไม่กล้าเลย
โทษครับเอาของ
ออก
แล้วก็หนึ่งไปนะ กู พี่เกมนี่ยืนเฉยเลย รอซูม จะวิ่งไปทำแปะแปะ
เกมเล่นตัวอะไรเกมเล่นตัวอะไร
ไอ้
ไม่ไหว
เจ้า
เก้าอีกแล้ว
แล้ว
โอ้โห เจอ
อีอันนี้
ที่เขาสั่ง3 คนเจอ
อันนี้
โหโคตรลาว
ไอ้เหี้ยทันเดอร์โหดจังวะ
เนื้อเกรียนมากกว่า
โอ้โหกูไม่ได้เลยตัวท้าย ตัวแรกด้วยไม่ได้เลยเนี่ย
นี่เจอ
ตาย ไม่ได้แล้วกู
สามรถ โด
Cover there, yeah. We're halfway through.
อะไรพี่นนท์
คลิปนี้อาจจะยาวไม่ยาว
พี่ไม่จบใช่ไหม พี่จะมาเลยเนี่ย พี่เป็นพี่ต้องพูดถึงตัวเองตลอดอ่ะ
โอ้แบบโดน
ผมตอนนี้ผมมีสองสามคนนะพี่
โอ้
ก็มีพี่คนหนึ่งอ่ะคนเดียวเท่านั้นอะพี่คนเดียว
ไม่ไหว
อ่ะเดี๋ยวผมจบตอนนี้ก่อนพี่ใกล้จบแล้วเดี๋ยวผมไปเล่นด้วย เออพี่เหรอเออเออครับ
ไม่ได้
ฮะอะไรพี่16เนี่ย16แล้วเนี่ย เดียวอีกเดียว
ไม่บอก
ไม่รู้อ่ะ ไม่คอนเลย ผมบอกด้วยนะพี่
เอา
โอ้ไม่ตาย
เออเดี๋ยวเขาฮอนเดี๋ยวเขาเทสไอ้ยคอนให้หน่อยเอ้ยคอนให้กูหน่อยดิกูขี้เกียจเล่นละกูเบื่อ
พี่
แมนคอนนะ
ไม่เรื่องนะ
ฮะ ไม่จะไปเล่นกับพี่นนท์ไปเล่นด้วยกันมา
โอ้ย
รอกูด้วยดิ
เออ
ไม่เอาพี่นนท์มึงอ่ะ
เราแคส ไม่เล่นอ่ะโหเกม
ไม่กับพี่นนท์ไม่อยากเกมเนี่ย
ทำไมอยู่ทีมกูก็ได้ไม่ว่าหรอก น่านะเล่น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  แล้วมันจะเดินผ่านทำป้าป่ามึงเหรอ
เล่นไปก่อนเลยเล่นไปก่อนเลย ไม่เอาไม่ต้องรอ
โอ้เข้าไม่ได้ป้อมอยู่
กูเห็น
เชี่ยมันเห็นกู
ฮัลโหลพ่อ ไม่กินอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ นั่นแหละไอ้สัตว์
โหยังวะ
แล้วก็ไม่ใครช่วยกูด้วยนะ
ตบตั้งแต่
อะไรพ่อ
ไปดูด้วยดูด้วยจะไปดูเชนไปดูหน่อยดิ
ไม่เป็นเออได้เออผมได้
ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ครับครับ
We're almost done.
เกมจบตอนนี้บอกให้บอกกูหน่อยว่าหุงข้าวด้วย
เออ
เดี๋ยวปืนพกก่อนโง่ก็ได้
โอ้โหเป๊ป
แต่มันเกิดอะไรอ่ะ
Thermite's done. Let's get to the vault.
อยากไม่มีตังค์เลยเนี่ยโอ้โห
เก็บซอมบี้
โอ้ยเหี้ยเอ้ย ตีแม่งทีหนึ่งตายเลยสัตว์ คอนเหนื่อยอ่ะ
นอนตอนนี้ไม่ไหว
คอนเถอะคอนไม่ไหวแล้วครับ
Inside.
แมนคอน แมนคอนในดิเฮีย
Bring out your bags. Get all the money.
โดตาย โดตาย
รู้มึงไม่คอน
โดแล้วโดแล้ว ได้เวลาโดได้เวลาโดแล้วโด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  ไปเข้าของหน่อยเว้ยเข้าของหน่อย
ตาย
Quick, take it all.
ดูดูมานี่
สัตว์นี้แทนที่จะดูดีๆเลย
อันนี้มันก็แค่เกมนะครับชีวิตจริงอย่าไปทำนะครับแนะนำ
ดึงสิ
งั้นนำทุกคนก็ทำตามเราเล่น
อย่ามาลาวอย่ามา ลาว
This is it, my friends.
เดี๋ยวเด็กมันก็ทำจริงๆอ่ะ
โอ้ยไร้สาระ
เฮ้ยวูฟเชนฮอกกี้เคลียร์หน่อยเว้ย ดาลัสกำลังเก็บตังค์ครับ
แม่แมนกดหน่อยดิ กูไปเข้าทีเอ็นไลฟ์สัตว์เลยวะ
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยข้างบนข้างบน
ที่นี่ก็ป่าเล่นจังเลยเขา
ไม่ได้ที่เพราะอยากจะจบเนื้อเรื่องเร็วๆ
แล้วดูยืนตีเฉย ลอยลอยเลย ผังตาย
มันเป็นอะไรที่ช้ามากเวลาโด ไป ช่วยวุ้ช่วยวุ้
That's everything. Let's find our way out. You're roughed up, my friend.
โอ้ แรงอ่ะ
ช่วยวุ้
Open fire. Shoot.
โอ้ยวุ้เชนฟันฟันตามเลยเนี่ย
You look quite bad, man.
ฟันเข้าฟันเข้า อันนั้นมันจบแล้วอันนั้นมันจบแล้ว จับว่ามัน
Hurry. Don't look too good.
ไม่ reload แอบ reload เอา
ก็ไม่ได้
ไปชาร์จเดี๋ยวกูไปออนทีเอสก่อน
Bulldozer taken care of.
ไม่ได้เลยเลย
ออนนักกาลีน่าทั้งการทีเอส
จัดเราแต่รัดเก็บหมด ช่วยวุ้ช่วยวุ้ช่วยวุ้
ที่จับไปช่วยคนอะไรก็ไม่รู้
ใครว่า14วะมีคนเวล 3
รับรับ
You look pretty bad, man.
แล้ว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  ช่วยช่วยช่วย โดโดโด
Yeah, I got a bullet here with your name on it, sunshine.
เกมมึงออกจากกาลีน่าทองนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
ก็คุยทำกันไปไง
ว่ามันเอา
มันแย่งเน็ตกันในเหี้ยไม่ไหว บอกให้กดให้หน่อยไม่กดสักคนเลยใช่ไหม
อ๋อนี่เลย นี่ไอ้แมนจัดนี่ดิ
แมนไม่อยู่แล้วแมนไม่อยู่แล้ว
ได้
แมนออก
เพื่อนใช่ไหม
ใครอีกวะ
ไก่ไก่
จริงๆเว้ย
ชนะอย่าตาเนี้ยรู้หรอ
ไม่ถูก
เราชนะเว้ย
ผมไม่เอา เอาเหรอ
อย่างแรกคือไปช่วยเหลือป้อมหน่อยครับเดี๋ยวป้อมแตก
This is for you
ไปดูแลป้อมหน่อยครับเดี๋ยวป้อมแตกครับ
โอ้ยไม่มีให้เลย
For the
ครับ
กูลาดเยอะมากเจ๊กูถามตรงๆว่ากูลาดเยอะไหมแค่นี้ตรงๆเลย
กูได้สองตัวเอาดิ
ขอโทษกูได้18ตัว
โอ้ยเหี้ย
กูระเบื่อ มึงไม่ทานกูหรอหรือว่าไง
เหมือนมันโดนลาหมด
มึงไม่ทันกูมาก
โอ้ย นอน ฟังแบบ โอ้โหเอ้ยกำลังจะไปเจอ
ตีกูหน่อยอยากได้
อ๋อ
สัตว์เข้าหลังเลยอ่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน รอมาเข้าหลัง
นานทียังไม่ได้ฆ่าแค่สามตัวเองสัส เป็นสถิติที่กูอินกับตัวเองมาก
เออว่าไอ้ที่นี่เปิดอันติใช่ไหมเนี่ยหรือว่าไงอ๋อลากไอ้สินว่าเปิดอันติแล้วเลย กูงงเลย
นี่ครับกระสุนพร้อม
กูตายนั่นแหละ
อยู่
แย่แย่
ว่ามึงจะให้
ตีหน่อยครับ
Shield taken care of.
ข่วยใช่ไหมฮาวเดี๋ยวนะ
Through the lobby and up to the server room.
อ้าวโดนสะท้อนตาย ดำ
หนีเลยหนีเลยหนีเลย
Straight ahead.
ปอมปอม
ไปไม่ถูกเลย โอ้ยรีบ
Upstairs.
ตีไม่ลดเลย
จบ โอ้ย
ได้
โอ้ย
ไม่เคยได้เขาสักที โอ้สี่ตัวละโอ้โหภูมิใจจริงๆ
ได้ยัง ลาด
สี่ตัวละไปเลย
นี่ครับลองอีกลองอีก
Let's blow a hole in this wall and run like sons of bitches.
ครับ
เมื่อพวกมึงไม่ปล่อยแม่เอ็นไปวะ
ปากวาน
มึงจะเอาป้อม
ลมควันไปซะอย่างนั้น
ใครตีของปะวะ
We're on the right track. Damn, more cops.
โอ้ยเหี้ยของโหดกูอีก
เอาไม่ มือแล้วกัน Escape โอ้ย
แล้วของปะ
สู้
จะไม่ไหวกัน
เรียบร้อยคนเลย เรียบร้อย
เดี๋ยวตัวรักษาป้อมครับ มาแล้ว
To the left.
เอาหลังละเกมดูดิ
โอ้
Downstairs.
ย
ไม่เข้าหลังกูอ่ะ เกม
Down, down.
ตายเบย
To the right.
อะไรอีก
มันเข้าหลังอ่ะมันแบบมันต่อยคุยหลังกู
Straight on.
โอ้ย
Left.
โอ้ตายหมดเลยแล้วอารุณาไปไหน
There's our getaway.
ดูน่าเอาของเขาไม่เป็นละดูดิ
Fantastic. Just fantastic.
อารุณาอารุณาไม่สนใจป้อมหน่อยเหรอครับไม่
We're in the clear.
เรียบร้อยแล้วครับ
สนใจหรอก
ทานแล้ว
เยี่ย
ห่วย
อืม
มาแล้วพี่เอาไง
บ๊ายบายคนดี
เสร็จ
Stepping on leprechauns, stepping on leprechauns. Bitch on y'all with the bitch on y'all with the this beat be bumping, bumping.